อ่ะ มาครับรอบนี้ก็อยู่กับผมนะตาหนวดเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ เอ่อมาเล่นเกมกันเหมือนเดิมครับในค่าย พี จี ของเรา จริงๆก็มัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปเป็นไปเกมไหนแล้วอะเอาจริงๆก็คือเล่นเกมซ้ำๆเดิมๆนะ เกมที่ไม่ชอบก็หลีกเลี่ยงครับผม ก็สาวถ้ำละกันรอบนี้ จัดสาวถ้ำสักหน่อยนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผม อ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะก็เยี่ยมชมกลุ่มเล็กน้อยนะอย่างที่บอกไปว่ากลุ่มไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจนั้นเพื่อนบางคนตามบางคนไม่ตามอันนี้แล้วแต่ความชอบเกมไหนมาดีก็ตามตามนะเกมไหนที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หลีกเลี่ยงนะหรือพักๆกันบ้างก็ดีนะ สำหรับเรามันสายทุนน้อยครับผมก็มีการแจ้งเกมแบบนี้นะในกลุ่มเป็นการพูดคุยนะขิงๆกันบ้าง ก็ เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มส่วนพี่ๆคนไหนที่อยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้เลย น้องถ้ำรอบนี้ อ่ะทุนมา สองพัน ครับผม สองพัน บาท ตั้งใจจะมาซื้อฟรีด้วยแหละ อู้สวยจัง โอเค ลองซื้อดูนะ ไม้แรกครับผม ผมขอไปเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกัน อ่ะ ไปครับ โอเค ถ้า ถ้า ถ้าดีก็ ก็รีบหนี ถ้าไม่ดีก็ไปต่อครับ สวย เคมา เจมา เฮ้ย น้ำม่วงว่ะ เอ้ย มันไม่คอมโบเลยอะ นิ่งๆเงียบๆนะ จ่ายน้อยจังเลย โอเค ไม่ถึงครึ่งทางครับผม <laughs> สี่ร้อยห้าสิบสอง อ่ะ จัด จัด จัดต่อแล้วกัน ก็ เปิดแรกไม่ดีเลย เจครับสวย อู้ อืม มาสามว่ะ ปากเขียวสิบมา โอ้โห มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน สวยครับ โอ้โห จะมีไหม สักฟรีเถอะ ตอนนี้ขอไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเพื่อนๆ อยากจะซื้อนะ แต่ตอนนี้เรามีกำลังแค่พันสองเนาะ สวยครับ โอ้โห ค่อนข้างยากว่ะ สำหรับฟรีเกมคือแบบ มาแค่สามอะ มากกว่านี้คงไม่ได้ถ้าไม่ซื้อ สวยครับ มาหน้าม่วง ยังไง สวย มาแบบน้อยนิด <laughs> มาแบบ เฮ้ย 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 อื้อหือ อ่ะ อีกไม้หนึ่ง วัดดวงกันไปเลย ดวงมาหรือเปล่าล่ะ ขอละ สวย เค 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 วายเชื่อม เจ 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 วายเชื่อม ไม้นี้ เค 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 มาได้สวย เฮ้ย อื้อหือ ไปครับ เปิดได้ดี เปิดได้ดี ขอบคุณมาก สวย เจ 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 อุ้ย แตกในว่ะเพื่อน เพิ่งเห็น เอ้ย เอาวะ อย่านะ อย่านะ ไม้นี้ดีว่ะเพื่อน สวยครับ อืม เอออย่าว่าว ว่าวเยอะขนาด โอ้ สิบหมุนสิบหมุน เอ้ยไม่จ่ายเลยว่าไม่จ่ายเลยว่ามันเกินไป เฮ้ย แตกในทำไม โอ้โหสิบสิบคิวคิวคิว โอ้ยใจแทบร่วง เฮ้ย ลุ้นแทบไม่ทัน อือหือ โอ้โหได้น้อยกว่าเพื่อน สองพันสาม อ่ะซื้อหนึ่งพันกำไรหนึ่งพันแบบ แถมฟรีแตกในนะ ไปครับ แตกในแล้วว่าวเยอะคือแบบอืมเป็นอะไรที่แบบ คับแค้นข้องใจมากคิวอุ้ยเจวะสวย ป้าบเขาให้ อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ทุกคน โอ้โห นึกว่าจะเข้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสว่ะ เอ้ย ใจจะขาด ไปครับเทอร์โบ โอเคว่ะ อือหือ อ่ะ หมายนี้ครับรู้เรื่อง ซื้อย้ำๆซ้ำกันไปครับน้องทำ ทำมอง โอ้ย น็อต โอ้โห ไม่ดีครับ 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 ป้าบ ป้าบ ไม่ดีครับ ไม่ดี <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห ห้าร้อยแปดสิบแปด ขาดทุนยังไง ซ้ำยำไปอีก อื้อหือ ไม่ดีครับ ไม่ดี สองสามเปิดแล้วที่ซื้อฟรีไปก็คือแบบ ร่วงครับ เข่าอ่อนเลย <gasps> ป้าบ อื้อหือ ไม่เข้า ยังไง ผลักมาครับ สวย อื้อหือ ไม่มีดวงเลยว่ะ โอ้โห ถ้ำ เอ โอ้โห เกินไปครับ ไม่ได้เลยอะ <sighs> เบ็ดสิบ อืม เบ็ดสิบ อืม เบ็ดสิบว่ะ โอ้ย อ่ะ จบ สุดท้ายก็จบครับ จบเลย จบเจ้า ไม่ให้เลยอ่ะ ไม่ให้แบบ ไม่ให้เลยอะแตกในเพื่ออะไรก่อน จริงๆนะ มัน มันแตกในอ่ะมันดี แต่ว่า ว่าวค่อนข้างเยอะเลย แล้วมันขยับไปไหนไม่ได้เลยเพื่อน โอเค อุตส่าห์พักมาตั้งหลายวัน มาโดนอีกแล้ว อ่ะ สาวถ้ำ พอละ สำหรับวันนี้ก็ผมตาหนวดนะ พอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับผม กับสวัสดีครับ